ที่ตามมาเฝ้าน้องจอยห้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 อยโอ้โอ้เทกันละมั่งแล้ว เอามาคืนคืน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะโอ้คุณแม่เราเสียงใสมากเลย โอ้ยอีแม่ ทักทายพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ คุณแม่เรา สาวสวย วันนี้นะคะ คุณแม่ FC ใจดีนะคะ คุณแม่ FC ภาวินีนะคะ หรือแม่ปุ่มเรานะคะ เลี้ยงกล้วยนะคะ เลี้ยงกล้วยเลี้ยงอ้อย คุณแม่จันทิพย์กับน้องจ่อยนะคะ เชือกละ500 คะแนนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อเบิร์ตนะคะ เอา กล้วยยกกล้วยยกอ้อยมาให้คุณแม่จันทิพย์นะคะ พ่อเบิร์ตจ๋า พ่อเบิร์ตยกกล้วยอ้อยมาให้คุณแม่หน่อยเลยอีหลาขอบคุณแม่ FC คุณแม่ภาวินีคุณแม่บุ๋มเลยลูกขอบคุณคุณแม่ปุ๋มหน่อยค่ะสาวจ๋าขอบคุณค่ะเอา ย่อด้วยอู้ย่อด้วยค่ะ คุณแม่เราอู้เสียงใสเสียงหวานค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ปุ๋มค่ะ คุณแม่ปุ๋มใจดีมาก คุณแม่ปุ๋ม ทำบุญกับครอบครัวน้องจ่อยทุกปีนะคะ เลี้ยงอาหาร
มาเลยมาสวย
<laughs> เลี้ยงอาหารทุกปีเลย อีแม่เรานะคะ
ผมร่วงครับ
<laughs> เกี่ยวอะไรกันเนี่ย คุณแม่เราทำบุญกับครอบครัวน้องจ่อยทุกปีนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ไม่ใช่ให้แม่เลย
แม่โมเมน
เลี้ยงครอบครัวน้องจ่อยทุกปีนะคะ คุณแม่ปุ๋ม นะคะอีแม่เรา ตั้งอกตั้งใจกินนะคะ ยกตะกร้านะคะ ให้ ตะกร้าใหญ่ๆให้อีแม่นะคะ คุณแม่เราก็จะแบบว่า ถามว่ากินถนัดไหมใส่ตะกร้าก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ เหมือนกันกับน้องจอยค่ะ <laughs> ต้องลงพื้นให้ อีแม่เราพอใส่ตะกร้าก็กินไม่ค่อยถนัดนะคะ นายเอาป้อนยายก็ได้นาย เอาป้อนยายดิ นายยายเดินมาพอดีเลย นี่คุณแม่เราทาน เดี๋ยวเราไปให้คุณยายกินด้วย ให้คุณยายกินด้วย นี่ทำบุญให้
ผมจะสลัวไหมครับนี่
คุณยายอายุเยอะแล้วนะคะ ดูจากหุ่นนะคะ
ผมจะสลัวไหมครับ
พี่อ่ะช้างเขาจะล่วงกว่าพี่แล้วนะ
มันจะปีนท้องนะ
พี่นั่นแหละช้างเขาจะปิ้นท้อง
มัน
<laughs> เผา
ได้อยู่ดอกเว้ย
เราต้องช้างยาย
รอท้องช้างยาย
ใช่ไหม ดีใช่ไหม
นะ
ดีใช่ไหม
อายุ300 ปีเลย
ผีบาท300
เอาพระมาโลดด้วยกัน อ๋อเอารถทองช้างยายมาได้เป็นทหารหลายคนเนอะ โอ้ยไม่ใหญ่ไม่ธรรมดา
ยายไม่ชอบทหารบ่ยายมาลอดท้องช้างยายเขาบอกว่า
เรียกว่าช้างสามแผ่นดินครับ
จะไม่ติดทหาร ช้างสามแผ่นดิน
เออ50 แผ่นดินเลยดู
แน่นอน
50แผ่นดิน
โอ้ดึงมือตัวไหนให้
เผาหิวหิวยายหิวโอ้ยสักคอยกินเด้อไม่ยายมันสีกันค่าคอ
ไม่มีแล้ว
สากเลยโดน
หมดแล้วครับหมดแล้ว
พี่อิ่มดิ มา
เอาข้าวต้มไหม
ไม่ยายไปเอากระตัวมา
ในก็ตัวมึงเอามาเลย
เอาอ้อยให้ไม่ยายแน่
มึงเบี้ยมาให้มาหำ
แทงแถวเอาไว้แทงแถวลูก
โอ้ เอาไปแทง
โอ้ยมึงมานี่มึงไปรกตายกู
ตายกู
เอานะ มันไปเลย
บ่ โอ้ดูคุณยายไม่ไปคุณยายจะอยู่ด้วย
อ้อยไม่หวานอ้อยไม่หวาน
คุณยาย
กล้วยหวานกลัว
กล้วยหวานกลัวโอ้คุณยายติดใจกล้วยไม่ยอมไป
มา
ไม่ยอมไปเลยป่านนี้อ้าวอ้ายได้เลี้ยงอีหลีแล้วเด้อสงสัยสิได้เลี้ยงไม่ยายอีหลีแล้วไม่
เคาะเท้า
โอ้ยไม่ยาย
เอายากูไปส่งให้ยาเขาดิ
ไม่ให้ไม่ยอมไปเลยค่ะ ติดใจกล้วยเอ้ย คุณแม่เรา คุณแม่กินหมดเยอะแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบ มีวิวหอคอยข้างหลังนะคะ หน้าคุณแม่ก็จะฟินๆนะคะ โอ้โหแบบกินแบบสบายอกสบายใจค่ะ จ่อยไม่แย่งเดี๋ยวค่อยกลับไป ทำให้น้องจ่อยทานนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังเลือกอันนี้นะคะ เลือกกินกล้วยก่อนนะคะ คุณแม่บอกว่าอ้อยไว้ทีหลัง ก็ขอบคุณอีกครั้งนะแม่ปุ่มนะคะ เลี้ยง ผลไม้บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะกับขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปป้อนน้องจ่อยนะคะ นี่ครับของน้องจ่อยครับของลูกชายนะคะ อร่อยครับอร่อยครับผม กะละมังใหญ่ๆโตๆครับผม โอ้โห ไม่รู้จะกินอันไหนครับ เลือกกินไม่ถูกเลยครับ แม่แม่ครับ ไม่รู้จะกินอะไรดีครับ อร่อยไหมครับ ก็อวยพรนะคะ ให้คุณแม่ปุ่มนะคะ คุณแม่ภาวินีของเรานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองเนาะ ทำกิจการการงานอะไรนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่นะคะ ที่ไม่เคยลืมครอบครัวพายบุญหลายจ่อยเลยนะคะ ทำบุญกับครอบครัวพายบุญหลายจ่อยทุกปีเลยนะคะ ไม่เคยขาดเลยเนาะ เอ็นดูลูกชายนะคะ คุณแม่บอก โอ้โห ดูหน้าตาฟินมากเลย ฟินครับ <laughs> หน้าตาฟินมากเลยครับ เสียงเลือกอ้อยมาลงปงเปง <laughs> กินเลยกินเลยพี่ซีต้าบ่หยาดอกลูก กลัวพี่สีตาแย่งนะคะ ยางห้นหน้าห้นหลังครับ พี่สีตาอยู่ตรงนู้น พี่สีตามาเฝ้าน้องจอยห้ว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 ยโอ้โอ้เทกะละมังแล้ว เอามาคืนคืน คืนกะละมัง ตอนนี้เราก็กำลังล้างสระอโนดาตนะคะ เอาน้ำออกจากสระอโนดาตเราก่อน อร่อยครับ โอ้โห เสียงเคี้ยวอ้อยแบบ น่ากินมาก ดังกรอบเลย กินด้วยเต้นด้วยนะคะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวกินไม่หมดครับผม ต้องกินไปด้วยเต้นไปด้วยครับ เห็นของกินเยอะรีบค่ะรีบ ทำตัวไม่ถูกครับผม ไม่รู้จะเอาอะไรก่อนดี อ้อยเหมือนกันกล้วยเหมือนกันนะคะ แต่ <laughs> อยากจะเลือก อันท่อนนั้นวางไปแล้วก็เก็บใหม่ <laughs> เลือกไปแล้วนะเมื่อกี้ก็เลือกเอาอันนี้นะ <laughs> วางไว้แล้วก็กลับไปเอามาเหมือนเดิม ผู้บ่าวครับผมหล่อเลือกได้ครับผม <laughs> วาย อะไรลูก หนูจะห่อไว้กินอีกเหรอลูก ฮะ โอ้โห มีการเอาไปฝากไว้ข้างบนอีก พออันนี้เริ่มเนี่ยค่ะ เริ่มปอกเปลือกกล้วยแล้ว <laughs> เริ่มมีการปอกเปลือกกล้วยแล้ว ครับ อ่ะรูปหล่อก่อน รูปหล่อจังเลยก่อน รูปหล่อจังเลย อ่ะรูปหล่อจังเลยก่อน ครับ อ่ะรูปหล่อด้วย รูปหล่อด้วย โอ้โห ไอ้อีกครั้ง อร่อยอีกครั้ง หล่อสูงสูง ไม่เอา หล่อสูงสูง หล่อยังไง หล่อสูงสูง รูปหล่อสูงสูง อ่ะรูปหล่อ รูปหล่อ รูปหล่อขาสูงสูง อันนี้อ่ะ เอาอันนี้อ่ะ โอ้โห ชอบแบบ ผมชอบแบบยกหวีครับผม โอ้โห เฮีย เฮีย หน่อยย้ำยาง โอ้ย รุดเบิด โปเล็กโปกเป็ก โอ้ย จอยไอ้จอย อันน้อยของแม่ ถ้าจะเอาอีกก็รูปหล่อให้แม่ดู รูปหล่อจังเลย ทำไมเอา รูปหล่อหล่อๆดิ ไม่ หนูยกขาด้วย หนูยกขารูปหล่อ ขอบคุณครับดีๆ ขอบคุณครับ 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 แม่ปุ๋มที่เอ็นดูหนูกับแม่จันทิพย์ เลี้ยงอาหารวันนี้เร็วๆ อ่ะรูปหล่อจังเลย อุ้ยตาเยิ้มค่ะ อิ่ม อิ่มตาเยิ้ม อ่ะขอบคุณ ขอบคุณ รูปหล่อ รูปหล่อด้วย ยกขาสูงๆ หนึ่ง สอง สาม นี่ เก่งที่สุดเลยลูกชายแม่
ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณแม่ปุ่มภาวินีเรานะคะ ที่เอ็นดูครอบครัวพายบุญหลายจะเสมอมาเนาะ เลี้ยง อาหารคุณแม่จันทิพย์กับน้องจอยทุกๆปีนะคะ ไม่เคยขาดเลยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ ก็ยังไงก็ ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำมาค้าขายขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ กิจการการงานอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองนะคะ กับขอบพระคุณในความเอ็นดู ที่มีให้กับครอบครัวพายบุญหลายจอยเสมอมานะคะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ อย่าลืมกำลังใจเนาะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะคะ ให้กำลังใจน้องบุญหลายจ่อย แล้วก็คุณแม่จันทิพย์เราด้วยละกันนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพายบุญหลายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ